บางทีก็ลืมเนื้อนะคะ โอเค มาสำหรับเพลงต่อไปนี้ เป็นเพลงของเบลนะคะอุ๊ยก่อนที่จะเข้าเพลงถัดไปขอเช็คก่อนว่า วันนี้มีใครตั้งใจมาดู Bell Warisara แบบโดยเฉพาะเลยไหมคะ แกล้งๆก็ได้ค่ะแกล้งๆก็ได้ โอเค ชื่นใจแล้วนะคะสุดยอดมาก เพลงนี้เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงร็อกที่สุดของหนูค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์แบบว่า friend zone นะคะ ใครมี friend zone เป็นของตัวเองไหมคะยกมือ โอเคมันเอาถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของเพื่อน เพื่อนใครอยู่ในความสัมพันธ์แบบ friend zone บ้างไหมคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ เยอะขึ้นนะคะ โอเค สุดยอด สุดยอด มา เพลงนี้ชื่อเพลงว่าโคตรไม่แฟร์นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าเพลงนี้ โอเค spoil แต่ก่อนที่จะเข้าเพลงนี้ เดี๋ยวเบลจะสอนทุกคนร้องเพลงโคตรไม่แฟร์ไปด้วยกันก่อน เพราะว่าเบลเชื่อว่าหลายคนตรงนี้อาจจะร้องเพลงนี้ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเบลร้องให้ฟังรอบหนึ่งก่อน เพลงไม่ยาก ร้องแบบนี้ค่ะ มากับเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไร เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไป เอง Just say goodbye สั้นๆแค่นี้นะ ลองดูนะ เดี๋ยวเบลจะสอนนะคะ ถ้าเบลร้องว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ทุกคนพูดว่าแต่ไม่ใช่แฟนได้ไหม ลองดูนะ เอานะเบลเชื่อว่าคุณสุพรรณทำได้นะคะ มาลองดู มากกว่าเพื่อนแต่
ไม่ใช่แฟน
มันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไร เธอไม่ได้คิดอะไรนะคะ สั้นๆเจ็บๆนะ ลองดูนะตั้งแต่แรกนะ มากกว่าเพื่อนแต่
ไม่ใช่แฟน
มันโคตรไม่แฟร์อ้าว
เธอไม่ได้คิดอะไร
เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไป เอง Just say goodbye ทุกคนพูดว่า goodbye นะ มาหนึ่งทีก่อนเข้าเพลงนะคะ ลองดูนะ มากกว่าเพื่อนแต่
ไม่ใช่แฟน
มันโคตรไม่แฟร์อ้าว
เธอไม่ได้คิดอะไร
เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไป เอง Just say
Goodbye
โอเค เชื่อว่าหลายคนน่าจะร้องได้นะคะ มาโคตรไม่แฟร์พร้อมกันค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันนะ เธอมาพูดตอนเช้าเหมือนกันทุกๆวันชวนกันไปดูหนังนั่งเล่นเกมด้วยกัน ไปดูคอนเสิร์ตฟังเพลงที่ชอบฟังทำทุกๆอย่างแบบคนที่คบกัน แต่พอมาวันนี้มีคนเขาถามเธอ ว่าเป็นฉันใช่ไหมอยู่ในหัวใจเธอพอ ได้ยินคำตอบฉันแทบพูดไม่ออกอะ โทรหากันทุกวันนะบอกคิดถึงฉัน แต่ก็ไม่เข้าใจพร้อมกันนะ มาก็เพื่อนตา มันโคตรไม่แฟร์ เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมาก็เพื่อนตา มันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง Just say goodbye โอเค สุดยอดมาก นั่นแหละ ก็ยังคงสงสัยที่จะมาทุกวัน อยากจะไปที่ไหนก็มีเธอทุกที ไปเธอไปส่งรูปคู่ฉันก็มีเธอไม่ใช่แฟนมันแปลว่ายังไง แต่พอมาวันนี้แค่แกก็ถามเธอ ว่าเป็นฉันใช่ไหมอยู่ในหัวใจเธอพอได้ยินคำตอบฉันแทบพูดไม่ออกว่า โทรหากันทุกวันนะบอกคิดถึงฉัน แต่ก็ไม่เข้าใจ มาก็เพื่อนตามไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมาก็เพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันโคตรไม่แฟร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง Just say goodbye สุดยอด เพื่อนแบบไหน ไม่เข้าใจ ช่วยตอบให้ฉันหน่อย เพื่อนแบบไหน ไม่เข้าใจ ช่วยตอบให้ฉันหน่อย สุดท้ายนะ มาก็เพื่อนตา มันโคตรไม่แฟร์ เป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองมาก็เพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเธอคงไม่แคร์เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองก็คงเป็นแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง Just say สุดยอดมากขอเสียงดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีได้ไหมคะ เพลงต่อไปกันเลยนะคะ